มีเหตุการณ์เมื่อวานนี้หลานสาวแทบจะลมจับเลยใช่ไหม
คุณยายเอารถมอเตอร์ไซค์ของหลานซึ่งมันเสียอยู่กำลังจอดรอซ่อม ปรากฏรถขายของเก่ามาคุณยายซึ่งอายุ 91 ปีแล้วแกหลงหลงลืมลืมแกเห็นรถรับซื้อของเก่าผ่านมาหน้าบ้านแกเลยเรียกให้ซื้อมอเตอร์ไซค์หลานไปเลยในราคา 1,000 บาทค่ะ นี่เพจ Facebook ข่าวประการนิวส์โพสต์เอาคลิปวงจรปิดมาให้ดูตอนที่คนรับซื้อของเก่ามายกมอเตอร์ไซค์ไปคุณยายขายไปราคา1,000 บาท หลานกลับมาจากที่ทำงาน
คือ ยายยังบอกเอ้ยยายหลานอะไรจะขายให้ดีเหรอ
ใช่พอหลานกลับมาจากที่ทำงานคุณยายเอาเงินมาให้บอกเนี่ยดีใจไหมยายขายรถให้เองแล้วนะนี่ไงขายได้ตั้ง1,000
หลานไม่เป็นลมหงายผึ่งไปตรงนั้นเหรอ
หลานบอกลมแทบจับรถยังผ่อนอยู่เลยแล้วก็ประกาศประชาสัมพันธ์ใครซื้อไปช่วยเอามาคืนหน่อยเดี๋ยวจะจ่ายให้1,000ที่เอามาน่ะ
ก็ดีใจที่ได้รถคืนค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร แค่เขาเอารถมาคืนเราเราก็ ก็พอดีพี่กลับมาจากทำงานช่วงประมาณ 10 โมงกว่าๆพี่มาพี่เลี้ยวรถเข้ามาปุ๊บรถพี่ไม่อยู่แล้ว พี่ก็เลยนึกว่ายายเข็นรถเข้าบ้าน ก็เลยมาดูในบ้านก็ไม่มีรถ พอลงจากรถได้ถามว่ายายรถไปไหน กูขายแล้ว ขายไป1,000
ขายไป1,000
ข่าวดี ได้คืนแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะพอคนที่รับซื้อไปเห็นข่าวเนี่ยน้องไบร์ท
สองสามีภรรยาค่ะมาที่โรงพักนะคะก็คือเอามอเตอร์ไซค์มาคืนค่ะแล้วทางฝั่งนี้หลานคุณยายก็คืนเงินให้ไป1,000ก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรกันนะคะ
โอ้โห
ได้รถคืนเรียบร้อย
ท่านผู้ชมฮะ